สวัสดีค่ะ พี่ยีนนะคะ นางสาวปิยรัตน์ธรรมโชคมงคลค่ะ เจ้าหน้าที่บริหารงานบริการนักศึกษาพิเศษ มหาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะ เป้าหมายแล้วก็ภารกิจของหน่วยงานนะคะ ก็คือการส่งเสริมให้นักศึกษาพิการนะคะ มีความพร้อมในด้านศักยภาพก่อนที่จะเข้าสู่ตลาดแรงงานค่ะ
สวัสดีครับ พี่บิ๊กนะครับพลันยูสุริยะกันทาครับ เป็นเจ้าหน้าที่บริหารงานบริการนักศึกษาพิเศษครับหรือ DSS มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะครับ ก็สำหรับภารกิจหลักของเราเลยนะครับ ก็คืองาน DSS เนี่ยมีหน้าที่ในการส่งเสริมและช่วยเหลือนักศึกษาพิการให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีทางด้านการเรียนและการใช้ชีวิตนะครับ สามารถ จบไปเป็นบัณฑิตที่ดีสู่สังคมไทยและสังคมโลกได้นะครับ
สวัสดีครับ ผมนายชยกร ลุลิจินดา กำลังศึกษาชั้นปีที่ 4สำนักวิชาจีนวิทยาสาขาจีนธุรกิจมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง มีความพิการทางด้านการได้ยินและการสื่อความหมาย ในส่วนของหน้าที่หลักก็คือการพิมพ์สื่อการเรียนการสอนเบรลที่เป็นภาษาจีน แล้วก็มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมต่างๆ ภายใต้หน่วยงาน DSS ครับ
สวัสดีครับ ผมนายโอสธีจันทาศรีเป็นนักศึกษา ภาควิชาเทคโนโลยีสารสนเทศปีที่2มีความพิการด้านการได้ยินและการสื่อความหมายครับ หน้าที่ในการรับผิดชอบภายในโครงการ DSS ก็คือการจัดทำสื่อโปสเตอร์และตัดต่อคลิปวิดีโอครับ แล้วก็ช่วยในการจัดเก็บเอกสารต่างๆครับ
สวัสดีครับ ผมนายเมธี ทิติปฏิพัฒน์ เรียนชั้นปีที่ 4 สำนักจีนวิทยาสาขาจีนธุรกิจ ความพิการของผมก็คือสายตาเลือนราง หน้าที่ตำแหน่งงานใน DSS ก็คือ พิสูจน์ตัวอักษรภาษาไทยเพื่อจัดทำเบรลวิชากฎหมาย และช่วยพี่ๆจัดโครงการในกิจกรรมต่างๆ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุจารีพันเพียร ปัจจุบันศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 4 สำนักวิชาจีนวิทยา สาขาวิชาภาษาจีนธุรกิจค่ะ พิการทางด้านร่างกายไม่มีมือข้างซ้ายค่ะ สำหรับตำแหน่งหน้าที่ใน DSS ของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง คือเจ้าหน้าที่ธุรการค่ะ ภาระงานที่ได้ทำนะคะ ก็คือเป็นคนพิสูจน์ตัวอักษรภาษาจีนค่ะ ในการทำสื่ออักษรเบรลจีนให้กับนักศึกษาพิการทางสายตา เป็นประธานโครงการต่างๆ ในการจัดกิจกรรมพัฒนาศักยภาพนักศึกษาพิการ แล้วก็เป็นผู้ที่ก่อตั้งชมรมปันใจให้กัน Friend to Friend ขึ้น ชมรมแรกของนักศึกษาพิการ เป็นการเปิดพื้นที่ให้นักศึกษาพิการและนักศึกษาปกติได้มาทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ
ค่ะก็ในปีพศ 2566 เนี่ยนะคะก็แม่ฟ้าหลวงเนี่ยเรามีนักศึกษาที่ เข้าสู่โครงการการจ้างงานมาตรา 35 เนี่ยทั้งหมด 4 คนเนาะแต่จะเห็นได้ว่าน้องๆเนี่ยมีการพัฒนาทักษะที่เด่นๆอยู่ประมาณ 3 ด้านนะคะในด้านแรกก็คือทักษะของการสื่อสาร เราจะเห็นได้ว่าน้องๆเนี่ย มีทักษะในด้านการสื่อสารไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยระหว่างนักศึกษาพิการกับนักศึกษาพิการด้วยกันเองหรือว่านักศึกษาปกตินะคะแล้วก็ตลอดจนถึงการติดต่อสื่อสารกับบุคคลหรือหน่วยงานภายนอกได้ดีขึ้นนะคะ ทักษะด้านที่2ที่เห็นอย่างได้ชัดก็คือทักษะในเรื่องของการคิดอย่างมีเหตุและผลนะคะก็คือน้องๆเนี่ยมาทำงานที่หน่วยงาน DSS เนี่ยน้องๆจะต้องทำกิจกรรมต่างๆทำให้น้องๆเนี่ยจะต้องรู้จักที่จะคิดวางแผน รวมถึงการแก้ไขปัญหาแล้วก็การหาทางออกผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ในการ จัดกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ด้านสุดท้ายนะคะทักษะในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเนื่องจากว่าน้องๆเนี่ยจะต้องเรียนรู้การใช้โปรแกรมต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น Microsoft Word หรือว่า โปรแกรม ในการ present งานอย่างเช่น Power BI นะคะน้องๆต้องเรียนรู้การใช้ ภาษาเขียนในการเขียนหนังสือโครงการต่างๆตลอดจนการสรุปผลการดำเนินงานค่ะซึ่งทั้งหมด3ทักษะเนี่ยจะเห็นได้ว่าน้องๆที่ทำงานกับเราเนี่ยมีทักษะ3ด้านนี้อย่างเห็นได้ชัดค่ะ
ครับสำหรับเป้าหมายนะครับในการพัฒนาศักยภาพของเด็กของเรานะครับทาง DSS ม.แม่ฟ้าหลวงนะครับก็ อยากจะส่งเสริมในเรื่องของ งาน IT ต่างๆนะครับอย่างเช่นโปรแกรม Power BI นะครับหรือการตัดต่อวิดีโอเพื่อเป็นคลิปแนะนำนะครับก็อีกอันหนึ่งก็คืออยากจะส่งเสริมในเรื่องของสุขภาพจิตนะครับให้เด็กมีสุขภาพจิตที่ดีนะครับเพื่อที่ว่า ในอนาคตเนี่ยเขาจบออกไปแล้วเขาไปเป็น พนักงานหรือบุคลากรในหน่วยงานต่างๆเนี่ยเขาจะมีวิธีการ ป้องกันหรือ save take care ตัวเองในด้านนี้เยอะขึ้นครับ เราก็เลยอยากจะส่งเสริมตรงนี้นะครับ
ผมได้ฝึกการทำงานภายในองค์กร แล้วก็ฝึกทักษะในการบริหารจัดการเวลาระหว่างที่เรียนแล้วก็ทำงานไปด้วยกันครับ สุดท้ายนี้ผมก็ได้ มีโอกาสสร้างรายได้ขณะที่กำลังศึกษาอยู่ครับ
ครับในส่วน ของสิ่งที่ ได้ในการทำงานครับก็คือ ได้ทำงานในหลายๆส่วนที่มากขึ้นและเข้าใจ ในรูปแบบของงานที่มากขึ้นแล้วก็ได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมทางสังคมที่มากขึ้นครับ
สำหรับการที่ได้ทำงานตรงนี้นะคะ เหมือนกับเป็นการที่เราได้มีส่วนร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำให้เพิ่มโอกาสในการเรียนให้กับผู้พิการทางสายตามากขึ้น อย่างเช่นภาษาจีนอย่างเงี้ยค่ะ ที่อื่นก็ไม่มีแต่ว่าที่มอของเรามีก็เหมือนเป็นส่วนเล็กๆที่ทำให้ นักศึกษาพิการเนี่ยมีโอกาสทางการเรียนรู้ แล้วก็มีโอกาสในการที่ผลักดันให้กับนักศึกษาพิการคนอื่นๆได้แสดงศักยภาพของตัวเองมากขึ้น ในการมาช่วยเหลือในการจัดกิจกรรมที่เราเป็นประธานค่ะ และนอกจากนี้ก็รู้สึกว่างานที่ได้ทำไม่ได้ส่งผลประโยชน์ให้กับตัวเองเพียงอย่างเดียว แต่ก็สร้างโอกาสแล้วก็ส่งประโยชน์ให้กับคนอื่นๆในสังคมเหมือนกันค่ะ
สำหรับผลลัพธ์ในการทำงานของผมนะครับ ก็ทำให้ผมสามารถแบ่งเวลาเรียนและการทำงานได้เหมาะสมมากขึ้น แล้วก็ทำให้ผมมีความรับผิดชอบมากขึ้น ส่วนเรื่องของความประทับใจก็คือ ผมได้ไปช่วยพี่เขาจัดกิจกรรม ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ LD และออทิสติก แล้วก็กิจกรรม อบรมภาษามือทำให้ผมสามารถพูดภาษามือเบื้องต้นได้ และเข้าใจออทิสติกมากขึ้นครับ
นอกจากการทำงานแล้วนะครับ ผมก็ยังได้เข้าร่วมโครงการ 70 วันมหัศจรรย์นะครับทำให้ผมมีสุขภาพที่ดีขึ้น จากการออกกำลังกายและการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครับ รวมถึงการเข้าค่าย Young Able Camp นะครับเพื่อเป็นการฝึกทักษะ ก่อนการสัมภาษณ์งานนะครับ เพื่อที่จะให้เราได้มีทักษะในการสัมภาษณ์งาน แล้วก็คุยกับผู้สัมภาษณ์ครับ
สิ่งที่ได้จากการเข้าร่วมกิจกรรม 70 วันนะครับ คือช่วยทำให้ผมมีระเบียบวินัยในการดูแลสุขภาพและเรื่องของการออมที่มากขึ้นครับ แล้วก็ได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมทางสังคมที่มากขึ้นครับ เช่น การไปทำอาหารแล้ว แจกจ่ายให้กับชุมชนต่างๆครับผม
สำหรับการเข้าร่วมกิจกรรม 70 วันมหัศจรรย์ของฉันนะคะ ก็ทำให้ดิฉันได้ดูแลตัวเองมากขึ้นทั้งในเรื่องของการออกกำลังกายในช่วงเย็น หรือว่าการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ก็จะรับประทานผักและผลไม้มากขึ้น นอกจากทานเองแล้วก็ยังชักชวนคนในครอบครัว ร่วมกันทำกิจกรรมนี้ไปด้วยกันค่ะ และในส่วนในเรื่องของการออมการจัดสรรเงินรายได้ที่ได้มานะคะ ก็นอกจากใช้จ่ายของตัวเองแล้วก็ยังแบ่งส่วนหนึ่งให้กับครอบครัว แล้วก็มีส่วนหนึ่งที่นำไปบริจาคให้กับมูลนิธิของ ผู้ป่วยโรคมะเร็งค่ะ แล้วก็ในส่วนของการที่ได้ช่วยเหลือสังคมนะคะ ถ้าหากมีโอกาสเมื่อไหร่ก็จะเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาต่างๆอยู่เสมอค่ะ
ส่วนกิจกรรม 70 วันมหัศจรรย์ของฉันนะครับ ก็ทำให้ผมต้องบังคับตัวเองในการกินผักและออกกำลังกาย ส่วนในเรื่องของการออมก็คือทำให้ผมมีการออมที่เป็นสัดเป็นส่วน ส่วนการช่วยเหลือสังคมอย่างช่วงปิดเทอมใหญ่ครับ ประมาณ 3 เดือนผมก็จะไปอยู่ที่ พระมหาไถ่ เพื่อช่วยเหลือน้องๆที่ มองไม่เห็นครับ ช่วยอาบน้ำป้อนข้าว จูงเดินเล่นอะไรอย่างนี้ครับ
ครับสำหรับประโยชน์นะครับในการจ้างงานตามมาตรา 35 นะครับหน่วยงานมีได้รับประโยชน์อย่างไรนะครับก็ผมคิดว่าได้รับประโยชน์มากๆเลยนะครับเพราะว่า เราเนี่ย มีเหมือนมีเจ้าหน้าที่มาเพิ่มอีกเนาะก็สามารถแบ่งเบาภาระงานของเราได้เยอะเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็ถามว่าเด็กได้ประโยชน์ด้วยไหมเด็กได้ประโยชน์มากๆครับเพราะว่าระหว่างที่ เด็กทำงานกับเราเนี่ยเด็กก็จะได้รับการฝึกฝนทักษะต่างๆนะครับเพื่อที่จบไปเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้ครับ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณบริษัท Flash Express นะคะที่ให้การสนับสนุน การจ้างงานนักศึกษาพิการมาตรา 35 ให้กับมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะคะจำนวน 4 อัตราในปีนี้ แล้วก็ ขอขอบคุณที่ให้โอกาสเด็กๆนะคะได้มีรายได้ระหว่างเรียน ซึ่งรายได้ตรงนี้เนี่ยน้องๆมา support ในเรื่องของค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน แล้วก็สามารถช่วยเหลือแบ่งเบาภาระที่บ้านของน้องๆแต่ละคนได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือขอขอบคุณมูลนิธินวัตกรรมทางสังคมนะคะที่เป็นหน่วยงานในการประสานการจ้างงานระหว่างบริษัท แล้วก็ให้กับมหาวิทยาลัยเครือข่ายที่เข้าร่วมโครงการนี้นะคะ ซึ่งต้องขอขอบคุณทั้งสองหน่วยงานมากๆนะคะที่ มีโครงการดีๆอย่างนี้ให้กับน้องๆพิการค่ะขอบคุณค่ะ